สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรายการ อี พี Sweet Deco นะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่อันนี้อันเดียวเลย ก็สกุชชี่อันนี้เราก็ขายอยู่ราคา แปดสิบ บาทนะ ก็ ถ้าซื้อประมาณ สี่ ชิ้นขึ้นไป เราก็จะลดให้เหลืออันละ หกสิบ บาท สโลเหมือนของแท้เลยนุ่มนิ่มมาก แต่ของไม่แท้นะ ซื้อไปนี่ดีมากไม่ผิดหวังเลยแหละ นะสโลสุดเลย เห็นปะ นุ่มมาก มันแบบเวลาจิ้มอย่างเงี้ยมันเหมือนจิ้มสลามเลยมันจะนุ่มๆเนาะ นี่ นุ่มนิ่มมาก ก็นี่นะเราขาย เดี๋ยวก็สามารถถามมาในไลน์ได้นะ ก็ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะ ก็นี่เลย เราจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ข้างล่าง ก็ ถ้าสนใจก็มาถามก่อนได้เลย รับเติมและโอนนะ ส่งรทบกับ อี เอ็ม เอส สามารถถามราคาก่อนได้อะไรได้นะ ก็ทักไลน์มาถามได้เลย ถ้าใครสนใจเนาะ ก็นี่นุ่มนิ่มมาก สโลว์ด้วย ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่ ฝากไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ